สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง ความเมตตาแท้ดำริจากผู้ให้ไม่ใช่จากแรงกดดันของผู้ร้องขอนะครับ มันเป็นยังไง <laughs> ผมว่าเราทุกคนคงเคยเจอนะครับแบบประมาณว่า มีคนมาขออะไรสักอย่างหนึ่งจากเราขอความช่วยเหลือนะแต่ว่า พูดเป็นในให้เกิดแรงกดดันให้เราให้อะไรเงี้ยนะ เอ่ออย่างอย่างเอ่อที่ที่ผ่านมาที่ผมเคยได้ยินคืออย่างผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยมันจะโดนแบบ ประมาณอ้าว ผู้โปรดไม่ใช่เหรอต้องเมตตาสิอะไรเงี้ย เนี่ยคือเรียกว่าใช้ความกดดันย้อนกลับ เพื่อที่จะเอา นะถ้าคุณให้ไปปุ๊บแบบด้วยความตะขิดถ่วงใจแล้วก็แล้วแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เมตตาแท้เข้าใจไหม คือมันเป็นเกิดจากการแรงกดดัน คือของผมเคยเจอไหมเคย แต่ผมไม่ให้ไง <laughs> คือไม่ให้เพราะว่าคือมันต้องดัดนิสัยเขาหน่อย ไม่ใช่ว่าจะใช้ทริคอย่างนี้มุกอย่างนี้มาเอ่อ เขาเรียกอะไรมากดดันเรานะครับเพราะว่าหลายคนเจอนะครับเจอว่าเนี่ยเป็นผู้โปรดไม่ใช่เหรอต้องสละต้องรู้จักสละอะไรเงี้ย คือบีบให้เราสละ ซึ่งมันไม่ใช่เนื้อหา คือต้องสอนเขากลับเลยนะครับบอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ มันมันไม่ใช่เรื่องการสละจริงแล้วอย่างนี้เรียกความกดดันดัดกดดันเอา คือต้องต้องต้องคือต้องตอบมาเลยบอกคือให้มันรู้เลยว่าให้เรารู้นะมุกเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมุกเนี้ยเอ่อ มันมีมันมีที่ใช้อะมันไม่ใช่แค่ฆราวาสหรอกพระก็ใช้แม่ชีก็ใช้นะครับ นะใช้แบบ อะไรอะพระนี่จะเป็นแบบอะไรอะ เออต้องทำคือเรียกร้องให้ทำบุญเลยนะอะไรเงี้ยสละอะไรเงี้ย ซึ่งกลายเป็นว่า คือคุณทำให้คนทำบุญเนี่ยทำด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์อ่ะ เข้าใจไหมมันไม่บริสุทธิ์อ่ะต่อการทำนั้นอ่ะ อืมกลายเป็นว่าคุณไปตั้งเอาแล้วคุณก็ใช้ทริคในการพูด เพื่อบีบคั้นกดดันให้เขาสละให้ทำอะไรเงี้ยแบบไม่เต็มใจก็แล้วแต่นะครับนะ อย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งเราต้องบอก ซึ่งถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องก็อาจจะ บอกบอกปัดปัดไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ทีหลังอะไรเงี้ยก็ว่าไป คือถ้ามามุกอย่างเงี้ยมันไม่ประสงค์แต่ที่แรกเนี่ยเราไม่ควรจะไปยุ่งใช่ไหมไม่ไม่ควรยุ่งนะครับ คือผมเจออย่างเงี้ยผมก็แต่คือหลังๆมันไม่มีไงนะครับเพราะว่า พวกนี้มาปุ๊บผมก็รู้รู้รู้ทางหมดนะจับทางได้หมดนะครับผมก็ไม่ให้บ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะครับมันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ อืม บางทีก็ไล่เลย <laughs> อย่างเงี้ยนะคือ คือนักบวชเนี่ยจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ขอทานนะครับ ตรงๆนะอันนี้พูดแบบ ไม่กลัว อะไรทั้งสิ้นนะนะ คือมันไม่ใช่คือนักบวชไม่ขอทานนะครับพูดตรง นะนักบวชนี่คือผู้สละแล้วนะครับ นะ เพราะเวลาคุณทำ ทำตัวให้มัน เหมาะกับความเป็นนักบวชหน่อยใช่ไหม โปรดสัตว์หน่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มีคนมาทำบุญเองแหละ นะแต่ถ้าคุณยังอยู่กับตัวเองอยู่ยังมัวเมายังยังเป็นแค่เขาเรียกอะไร ยังวกวนวนเวียนอยู่กับตัวเองเหมือนตอนอยู่เป็นฆราวาสหรืออะไรเงี้ยนะอยู่เป็นอยู่นอกรูปแบบของนักบวชเงี้ย ถ้าคุณจะเป็นอย่างนั้นอยู่คุณจะคิดว่าใครจะมาทำบุญหรืออะไร เข้าใจไหม คือ อย่างผมเนี่ยเอาง่ายๆผมเนี่ยโปรดสัตว์มาสิบ ตั้งแต่ปีห้าสามต้นปีห้าสามนะครับ กี่ปีแล้วว่า จะสิบสี่ปีแล้วจะเข้าปีที่สิบสี่แล้วนะครับเนี่ย ใช่ไหมเออจะเข้าปีที่สิบสี่แล้วสามปีเต็มเกือบเต็มแล้วนะครับ นะก็ อยู่แบบนักบวชมาตลอดนะครับคือไม่ขอนะครับไม่ขอนะ เผยแพร่อะไรก็ไม่ได้ได้ตังค์นะครับ ทำช่อง YouTube ก็ไม่ได้ลงโฆษณานะครับไม่มีโฆษณา ไม่เคยได้รายได้จากโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะให้อย่างเดียวนะครับให้อย่างเดียวอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ก็มีคนมาทำบุญเองเรื่อยๆ แต่ทำบุญคือผมไม่ได้แปะ บริรับบริจาคไม่ใช่นะ คือถ้าทำบุญก็คือต้องมาขอเลขบัญชีถึงจะให้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ให้ไม่งั้นก็ไม่มีนะครับมันแล้วแต่คนเลย นะครับคือไม่ได้ขออะไรนะครับ ก็ให้อย่างเนี้ยโปรดอย่างเงี้ยมาสอนอย่างเงี้ยมาสิบกว่าปีนะครับนะ ไม่ต้องร้องขออ้อนวอนขอครับนะ แล้วทุกอย่างก็มาเองนะครับมาเองแล้วก็ใช้ในการโปรดนะกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะ ใช้ไปนะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการร้องขอผมไม่ใช่ขอทานไง นะแล้วก็อย่างนึงคือ รู้สึกว่าถ้า เราเผยแพร่เราโปรดสัตว์แล้วเนี่ย ตรงเนื้อหาจริงๆเนี่ยถ้าอยู่ไม่ได้ก็ มันก็ไม่ใช่ละ อืมมันมันแสดงว่ามันมันมาผิดทาง <laughs> มันต้องอยู่ได้เองนะครับอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะ แล้วผมก็ไม่ได้อะไรเลยช่วงที่ยากลำบากก็มีมีไหมมี แต่ช่วงที่ยากลำบากสุดๆก็ไม่เคยร้องขอนะครับไม่เคยนะ เออก็อยู่อย่างนั้น ก็โปรดไปโปรดไปเรื่อยๆจนมันกว้างขวางไร้ขอบเขตเองสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาคลี่คลายสว่างไสวเขาก็ภาคทิพย์ก็มาช่วยเอง เริ่มจากเทวดาก่อนละส่วนใหญ่อะ เทวดาดลจิตดลใจคนนู้นนี้มาทำบุญบ้างอะไรบ้างนะครับ นะก็อยู่ได้เองนะครับอืม แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการที่จะใช้ทริคอะไรในการพูด กระตุ้นตัณหาให้ทำบุญหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้มีไม่มีอย่างนั้นนะครับ นั่นคือเนี่ยนะฮะถึงบอกไงว่าถ้าคุณเจออย่างเงี้ยก็ หาทางเลี่ยงหรือปฏิเสธนะฮะ เออหรือว่าถ้าลุกลุกเล้าเซาซีมากๆก็พูดตรงๆไปเลยอย่างนี้มันไม่ใช่ นะการสละที่แท้จริงไม่ใช่การทำบุญที่แท้จริงบอกไปเลยนะ คือสอนแล้วสอนส่วนไปบ้างอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปเกรงใจ พวกรูปแบบผ้าเหลืองอะไรมากนะครับนะถ้ามาแบบไม่เหมาะไม่ควรก็ต้อง พูดต้องสอนไปนะครับนะ หรือไม่ก็ถ้ากลัวแบบกลัวจะโดนทำของใส่อะไรก็แล้วแต่ก็ ยิ้มยิ้มแล้วก็เออหาทางชิ่งออกมาแล้วกันเนาะ ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ